ครับผมเฟซพิทักษ์พงษ์วงศ์มณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะครับผม วันนี้เรามาดูสูตรหวยเจ๊ฝนนะ ล่างนะครับผมนะล่างนะวันนี้นะดูล่างนะล่างนะ ดูล่างครับผมดูล่าง เดี๋ยวก่อนเราจะมาดูล่างเรามาดูงวดที่แล้วก่อนนะ งวดที่แล้ว ออกอะไรเอ่ยออก63นะเราไม่มีนะ63เราไม่มีนะ ออก63แล้วไม่มี วิ่ง4หลุดนะ ดับ7เอาอยู่นะดับ7เอาอยู่ ใกล้เคียงก็คือ64นะใกล้เคียงคือ64นะ3ไม่มี
วันสาม
นี่นะผม ก็คือเอาว่าเป็นหลุดนะหลุด
ไอ้ ข้าว
ครับผม
ใส่ถุงเลย
ครับผม
กระเป๋าตังค์ไม่มีขายนะ มีแต่ขี้เกียจหยิบมาได้หมายถึงกระเป๋าตังค์เราไม่มีขายที่ท้องตลาดนั่นแหละ
หลุดอันนี้ล่างโดยเฉพาะเลยนะครับผมล่างโดยเฉพาะ
ร้านยาร้านนี้ก็ ตังค์มันมีแต่ขี้เกียจหยิบ
นะ
เราก็
อันนี้สูตรล่างอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับสูตรบนนะมันจะมีสูตรบนอ่ะสูตรบนสูตรล่างอ่ะ ไอตัวบนอ่ะมันจะชนกัน6
บอกตัวเอง
เฮ้ยมันจะชนกัน4กับ0ไอตัวนั้นชน4กับ0อ่ะ
ไอ้ที่
นะไอสูตรบนอ่ะสูตรบนสูตรล่างอ่ะแต่อันนี้ล่างอย่างเดียวอันนี้ล่างอย่างเดียวตัวนั้นอ่ะ ล่างอย่างเดียวเนี่ย5กับ7เนี่ย
เขียนบ้าง
5กับ7นะต้องมาเห็นตัวหนึ่ง
นะ พูดบ้างไม่เกี่ยว
เลือก5เป็นเลขวิ่งนะเป็นตัววิ่งนะ เลือก5เป็นตัววิ่งนะ5เป็นตัววิ่งนะ
ตั้งแล้ว
เลือก5เป็นตัววิ่งนะอันนี้ล่างอันนี้ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะไอ้สูตรนั้นมัน เลขวิ่งอ่ะมันจะเป็นบนล่างหรือไงล่ะจะเป็นบนล่างอ่ะแต่ที่จริงมันเป็นบนแต่มันดูแล้วมันมาลงล่าง2งวดแล้วงวด7กับ4เลือก7เป็นตัววิ่งมันก็มา4ทั้งล่างทั้งบนเลยครับ
เซอร์มันไม่ใช่มันต้องเก็บเซอร์แบบ
มันก็มา4ทั้งล่างทั้งบนเลยครับผม แล้วก็ งวดที่แล้ว6กับ4 6ก็ลงล่างอีก นะไอ้สูตร0กับ4นะสูตร0กับ4นะ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะลงมาแต่นี่เรามีแต่0นะเรามีแต่0เรามีแต่0 4เราไม่มีนะ อันนี้ผมจับให้แค่3คู่นะ1 2 3นะจับเอาเองด้วยนะครับผมจับเอาเองนะเรายอมรับว่า จับไม่ค่อยคมนะก็ผมเลขวิ่งอ่ะ5กับ7เนี่ย แต่เลือก5นะเลือก5ให้นะดับ6นะ ดับ6ดับ6นะดับ6นะ ดับ6ครับ งวดที่แล้วดับ7นะงวดที่แล้วดับ7นะ งวดนี้หลักหน่วยล่าง3นะดับ6นะ สูตรเจ๊เขา นะ ดูเอาไปเป็นแนวทางครับผมไม่เป็นแนวทางนะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ <coughs> ขัดก็ผ่าน <coughs> นี่มันมีสี่มามีสี่มาเอ้ยมีศูนย์มา มีศูนย์มา แต่งวดนี้ล่าง5กับ7อะเด่นมาก ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาจะจับให้59นะเม็ดเดียว59นะวิ่ง5นะ เม็ดเดียว59วิ่ง5ครับผม ดับ6ผมลองดูชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ไอตัวเนี้ย งวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วอะไรเอ่ย เนี่ยไอ้ไหม6 6 6มันลงล่างอ่ะ งวดที่แล้วบอก6กับ4อ่ะต้องมาให้เห็นตัวหนึ่งอ่ะล่างอ่ะ ซึ่งว่ามันจะมาด้วยกันเพราะว่าสูตรเจ๊เขามันมาด้วยกันได้6 4อ่ะกอดคอมาได้ไม่เหมือนงวดที่แล้วอ่ะงวดก่อนนั้นอ่ะ ไอ้7กับ4อ่ะไม่มาด้วยไอ้7กับ4ไม่มาด้วยกัน มันก็ไม่มาด้วยกันแต่4มันมาล่างมาบนเลย นะงวดที่แล้วนะ งวดนี้ล่างอย่างเดียว5กับ7 5กับ7จะมาตัวไหน นะ5กับ7จะมาตัวไหน5กับ7จะมาตัวไหน ไอ้ตัวเนี้ย8กับ2อ่ะมันเบียดกันแต่8มัน คะแนนนำจริงๆมันตัวรอง8เนี้ยในสูตรนะเป็นเลข2นะเป็นเลข2แต่8มันคะแนนเยอะกว่า1คะแนนก็เลยเอา8มานะ <coughs> ดูนะ <coughs> ดูเอา <coughs> โอ้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ใครได้ดูราวบ้างเอ่ยดูราวบ้างเอ่ย พรุ่งนี้นะครับลาวอย่าลืมติดตามนะอย่าลืมติดตามนะ อย่าลืมติดตามลาว นะครับ ออก08 79เจ๊เข้ามา3ตัวเลยมา7มา0มา9เลยเห็นไหม ครับผม เจ๊เขาวิ่ง9เห็นไหม วิ่ง9บนล่าง เราไม่มี8นะถ้าเกิดมี8เนี่ยได้4ตัวเลยเนี่ย ไอ้4ตัวเนี่ยที่เจ๊เขาให้ไปซื้อไว้นะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ซื้อนะ ลองซื้อไว้5 บาท10 บาทนะ ถ้าเกิดเข้ามาอย่างถ้าเกิดเข้ามาตรงๆนี่ก็โอ้โห แต่ตรงนี้มันคงนั่นยากนะคงยากตรงอะคงยากเอาโต๊ดไปดีกว่าโต๊ดก็ บาทละ ที่เว็บผมบาทละ200กว่านะ210 บาทนะ10 คูณ 10ก็โต๊ดไว้เถอะ10 คูณ 10นะเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะมาได้อะดูแล้วอะอะไรไหมงวดนี้เสียดแต้มเดียวอะ เสียดแต้มเดียวอะ เสียดแต้มเดียว ถ้าเกิด3เป็น8ก็โอ้โห เนี่ยมัน เรา08ไม่เรา09มามันเป็น08ใช่ไหม เป็น08เรา09เป็น08เนี่ยเราจับไม่คมนะ7กับ9เนี่ย7 9อ่ะแต่ที่นี้เราจับไม่คมเราจับไม่คมอ่ะไม่คมพออ่ะนะ เรามีสูตรเราถือว่าสูตรชื่อว่าสูตรหวย สูตรเนี้ยสูตรลาวหวยลาวสูตรเนี้ยใช้ได้อ่ะใช้ได้อ่ะวินแทบจะไม่หลุดเลยอ่ะวินอ่ะนะถ้าเกิดใครติดตามอ่ะแต่ที่นี้เราจับไม่ได้จับเอาไม่ได้เอาไม่ได้จับไม่ได้ ครับผม โอเคนะครับผมเราเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามนะติดตามนะครับผมเรานะ ไปต่อครับไปต่อเพราะว่า มาทั้ง3ตัวเลยเลขวิ่งก็เข้านะเลขวิ่งก็เข้านะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม FC ที่ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจนะครับผมนะครับผมไม่มีรายได้อะไรนะ ไม่เกี่ยวอะไรตรงรายได้กับ YouTube อะไรนะดูกัน 10-20 คนเองนะ โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับ